ครับขอขอบคุณนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัด
ครับ พูดถึงสกอร์หนึ่งศูนย์นี่พอใจไหมครับ
พอใจครับพอใจแน่นอนครับเพราะว่าเพราะว่าเกมเราเราดูแล้วว่ายังไงยังไงก็ไม่ไม่
อุดรธานีคุณสมศักดิ์จรัสช่างนะครับ
เสียประตูไม่ไม่ช้านที่จะเสียประตูมีน้อยมากเพราะนั้นหนึ่งศูนย์ก็ถือว่า มันเป็นอะไรที่ปลดล็อกของของทีม อุดรธานีสามแต้มคือก็คือคำว่าปลดล็อก ประตูได้เท่าไหร่ไม่ไม่ ไม่แคร์ครับไม่ไม่ครับผม
ครับพูดถึงการตั้งเป้านะครับขึ้นลีกครับ
โอ้ตอนนี้ก็ยังก็ต้องผมว่าอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยคือถ้ามันมันมันโอกาสตอนนี้ก็อีกนิดนึงจากแมตช์ที่แล้วจากศูนย์มันก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นผมว่า มันอยู่ที่แมตช์หน้าแมตช์หนึ่งถ้าแมตช์หน้าผมมาหกแต้มเมื่อไหร่แล้วก็ก็ ก็น่าจะตีปีกได้น่าจะตีปีกได้ครับผม
ครับพูดถึงแมตช์หน้านะครับเจอ
แมตช์หน้าเจอเอ่อบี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 
บี ซี ซี ครับ
บีบีซีบีบีซีที่บ้าน ก็ผมว่ามั่นใจเด็กมัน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 ผมว่าเด็กเขาเข้าใจแท็กติกที่ ที่โชว์ผมมาก็ก็ ก็ได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆมาเวลามันก็จะเพิ่มก็จะทำให้ ให้เกิดการความเข้าใจระหว่างเล่นแล้วก็เรื่องของจบผมว่ามั่นใจมั่นใจเพราะว่าทุกอย่างมาหมดแล้วตอนนี้ปลดล็อกทั้งกองเชียร์ทั้งทั้งฝ่ายบริหารก็ต้องขอบคุณตรงนี้ที่ที่ที่ให้โอกาสมา ความสุขให้กับชาว
ปรบมือให้ตัวเองด้วยสุดยอดนะฮะ
ขอบคุณมากครับ ก็
ขอขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนเลยนะครับ
นักเตะนะฮะ ก็แน่นอนครับก็ก็ ก็คือตอนนี้ตอนนี้เขาผ่านเรื่องของ
อาจารย์ทั้งสองฝั่งนะครับวันนี้พวกคุณสุดยอดมาก
เรื่องของความเอ่อลนลานเรื่องของเอ่อ
คุณคือผู้เล่นคนที่สิบสองจริงๆครับ
เรื่องของ
วันนี้ครับ
เอ่อปัญหาอะไรต่างๆที่เขาเกิดขึ้นมาเรื่องของฟิตเนสอะไรต่างๆเรื่องของความเข้าใจผมว่า
วันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านนะครับโดยสวัสดิภาพเสาร์หน้านะครับอย่าลืมนะครับ
ถ้าเขาเขาสามารถที่จะผ่านแล้ว ใน เหลือเรื่องของความเคยชินแล้วคือคือเป็นนิสัยนั่นเองถ้าเขาเป็นนิสัยเป็นเคยชินเมื่อไหร่เขา
เสาร์หน้าวันที่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ เรามีนัดกันที่สนามสถาบันการพละศึกษาอุดรธานีนะครับเราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีม
ก็กลับมาได้แน่ แน่นอนครับแฟนบอลครับก็ขอขอบคุณที่ต้อนรับ
บี ซีซีเทโรเอฟซีนะครับ
เข้ามาวันแรก ต้อนรับได้ดีมาก
เพราะฉะนั้นเจอกันเวลา
ขอขอบคุณจริงๆแล้วก็วันนี้เห็นได้เห็นได้ได้เชียร์แล้วก็ก็ก็ปลื้มใจแล้วก็
สิบแปดนาฬิกาครับ
ดีใจแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ ที่ทำให้แฟนคลับได้ได้สั่งได้สามแต้มให้เขา happy กันบ้างวันนี้ผมผมผมดีใจมากครับทีมสตาฟแล้วก็ฝ่ายบริหารขอโทษครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ